แจ้งฮ่าฮ่าเมนูตำเกาเหลานะคะ เป็นตำปูม้าเด้อจ้าแซ่บๆยั่วๆจ้า มื้อนี้ค่ะ มื้อนี้ ขอจวดๆสักมื้อเด้อจ้า ช่วงนี้กำลังหันกลับมาบ้ากินส้มตำนะคะ แต่ไม่ใช่ตำมะละกอนะคะตำปูม้าฉ่ำๆยั่วๆค่ะ เดี๋ยวชิมน้ำมา อือหือ อร่อยจริงๆ ใครตำเนี่ยคือดีมากเลยอะตำเองยอตัวเอง อืมอร่อย อร่อย อร่อย อ่ะนำร่องก่อนนะคะ ขออนุญาตกินหน่อไม้ฝรั่งว่ะ อืม อืม วันนี้อากาศร้อนเนาะ มันก็จะกระหายน้ำขออนุญาตซดน้ำก่อนเลยเนาะ นำร่องก่อน อันนี้เพื่อนๆเห็นไหมเนาะ อุ้ยเดี๋ยว ขออนุญาตขยับตัวนิดนึง โอเค กลัวแบบเพื่อนๆจะไม่เห็นเนาะ อืม อันนี้มีเส้นข้าวปุ้นด้วยเด้อ เขาเส้นข้าวปุ้น อุ้ยอะ อืม เส้นข้าวปุ้นเอาน้ำ เอาน้ำเกาเหลา น้ำตำเกาเหลาราดหน่อย อุ้ยอะ คือแบบว่าไม่อยากตำไปเนาะ พอตำเข้าไปแล้วมันแบบน้ำมันดูดเข้าเส้นแล้วมันแบบแฉะๆไม่อร่อย อืม กินแยกอย่างนี้คือดีกว่า อ่า ก่อนจะกินส้มตำขออนุญาตลองท้อง เพื่อนๆเคยกินไหม ผัดตำลึง ตำผัดตำลึงใส่ไข่แล้วก็ใส่เต้าหู้ไข่ เคยกินไหมเอ่ย ถ้าใครเลขสามเลขสี่ก็น่าจะเคยอยู่เนาะ บ้านนอกเรา อืม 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 อร่อย กินรองท้องนะ อืม ปูม้า อืม ยั่วๆฉ่ำๆ ยังไงดีเอ่ย จะให้เพื่อนๆเห็น อืม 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 ฉ่ำๆไปเลยจ้า ฉ่ำๆไปเลยจ้า แต่ขออนุญาตเนาะ ใช้มือเนาะ เดี๋ยวนะ บีบให้เพื่อนๆดู เนื้อเขา อืม เนื้อเยอะอยู่นะ อันนี้ซื้อมากล่อง ไม่ได้ดองเองนะ แบบซื้อร้านที่เราซื้ออาหารทะเลเขาประจำอะ แล้วแบบเขาดอง เขาบอกว่าเป็น เป็น เป็นปูม้าของประมงบ้านอะ ถึงตัวเขาจะเล็กแต่เนื้อแน่นนะเพื่อนๆ อืม อืม อร่อย แซ่บ ขออนุญาตดูด้วย อืม โอ้ อืม ไม่อยากจะบอก เด็ด เด็ด เด็ดเกินอ่ะ อืม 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 อร่อย อืม ปู ช่ำๆว้า โอ้ อืมให้ดูค่ะนี่นะคะ ช่ำๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ราดไปด้วยตำ น้ำตำนะคะ อืม อืม confirm เนื้อหวานจริง โอ้โห คือดี อืม อืม อร่อย น้ำส้มตำเราอะ ทำแบบรสชาติกลมกล่อมมากเลย ไม่อยากจะยอตัวเองเนาะ แต่มันอร่อยจริงๆ อยากให้เพื่อนๆมาลองด้วยเลยเอาไปค่ะต่อไปค่ะ อืม อืม โอ้ยอร่อย อืม ช่างแอบนั่งมอง ช่างน้ำลายไหลแล้วเนี่ยอยากกินด้วย <laughs> หยอกๆช่างเขา เผ็ดเขาไม่กินนะคะ เพราะช่างเขาจะกินอาหารเด็กน้อยเนาะ ช่างเขาไม่กินเผ็ด ซึ่งแบบสวนกระแสกันมาก ทางนี้ไม่เผ็ดไม่กินนะ อืม อืม ราคากล่องละร้อยห้าสิบบาทนี่ถือว่าโอเคเลยนะ ถึงตัวจะเล็กจริงอะแต่แบบเนื้อแน่นมากอะเนื้อเยอะ อืม โอ้เผ็ด ที่บ้านเพื่อนกี่องศาคะ ทางนี้สามสิบหก สามสิบเจ็ดนะ ดูเหงื่อ กินไปเหงื่อแตกไปอะแบบร้อนมาก โอ้เผ็ดจริงๆ อ่ะยั่วๆด้วยมะเขือเทศไปค่ะ อืม เผ็ดระดับสิบ ยังไงก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ